สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมจะมาแนะนำอนิเมะนะครับ เป็นอนิเมะแนวเกม อนิเมะที่ผมจะแนะนำเป็นอนิเมะที่ส่วนตัวผมดูไปแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องจัดลำดับอนิเมะเป็นความคิด เห็นและความชอบส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับผม จะมีอนิเมะเรื่องอะไรบ้างจะสนุกแค่ไหนนะครับ เชิญรับชมกันได้เลยครับผม อันดับที่ห้า Beat Tomb หรือเป็นชื่อไทยนะครับ บึ้ม แม่งเลย อนิเมะเรื่องนี้เป็นอนิเมะแนวเกมนะครับ ที่เล่นด้วยชีวิตจริง คัดเลือกโดยการจับคนที่ถูกสังคมรังเกียจมารวมกันไว้ที่เกาะและฝัง ไอ ซี ชิปไว้ที่มือ ผู้ที่สามารถรวบรวม ไอ ซี ชิปได้ครบ แปด ชิ้นก็จะได้รับการส่งตัวกลับไปใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม แต่การที่จะแกะ ไอ ซี ชิปออกมาได้นั้นทำได้แค่เพียงวิธีเดียวครับ นั่นคือการฆ่าผู้เล่นคนอื่น เท่ากับทางรอดออกจากเกาะนั้นมีเพียงผู้เล่นจะต้องฆ่าให้ครบ แปด คนและชิง ไอ ซี ชิปที่ข้อมือของผู้เล่นคนอื่นมา แต่ผู้จัดเกมก็ยังใจดีนะครับ มอบ บี เจ เอ็ม ระเบิดที่มีหลากหลายรูปแบบ ให้ผู้เล่นทุกคนเป็นอาวุธ ในการฆ่าที่หลากหลายนะครับ สากาโมโตะเรียวตะ พระเอกของเราซึ่งเขาเรียนจบแล้ว แต่ไม่คิดจะหางานการทำเลยนะครับ วันๆเล่นแต่เกม ก็ประมาณเด็กติดเกมนั่นแหละครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้แม่ของเขาเครียด แล้วก็ถูกส่งตัวไปที่เกาะ เออแม่เขาไม่ได้ถูกส่งตัวไปที่เกาะนะครับ คือซากาโมโตะเรียวตะ ของเขานั่นแหละครับ ถูกส่งตัวไปที่เกาะ ซึ่งโลกจริงๆกับโลกออนไลน์ของเรียวตะนะครับ ของเขาต่างกันมาก เพราะว่าเกมที่เขาเล่นอยู่นั้น เขาได้ทำลายสถิติจนติดท็อป สิบ ของโลกเลยทีเดียว ภายในเนื้อเรื่องนั้นซากาโมโตะเรียวตะได้เจอกับฮิมิโกะ ซึ่งเธอเป็นนางเอกนั่นแหละ นั่นแหละครับ <laughs> แต่ตอนที่เขาพบกันครั้งแรกเรียวตะและฮิมิโกะนั้นทั้งคู่ไม่รู้เลยว่า พวกเขาทั้งสองคนเคยเล่นเกมออนไลน์เดียวกัน แล้วก็เคยแต่งงาน ในเกมเดียวกันด้วยนะครับ เนื้อเรื่องเต็มจะสนุกแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะเดินไปในทางทิศทางใด ไปหาดูกันต่อได้เลยนะครับ ในเรื่อง บีทตูม อันดับที่สี่ โคโนซุบาราชิเซคาอิ หรือชื่อไทยนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซี อนิเมะเรื่องนี้นะครับ เป็นอนิเมะแนวเกม เออ แต่ก็ไม่ใช่เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเกมล้วนๆเลยนะครับ เป็นประมาณว่า เขากล่าวถึงโลกอีกโลกหนึ่งนะครับ ที่ เหมือนกับ เกมที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งเล่นครับ ซาโต้ คาซุมะ เป็นพระเอกของเรานั่นแหละครับ เขาเป็นแค่เด็กหนุ่มติดเกมธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับ ซึ่งเขาต้องมาสิ้นชีพอย่างกระทันหันด้วยอุบัติเหตุ แต่แล้วเขาได้ลืมตาตื่นขึ้นมาในอีกโลก เขาได้เจอสาวน้อยผมสีฟ้านะครับ ชื่อว่าควา สาวน้อยเธอได้บอกกับตัวเองว่านะครับ เธอน่ะเป็นเทพธิดาแห่งวาลี อควาได้กล่าวกับซาโต้ว่าในการที่จะไปเกิดใหม่ในโลกอื่นนั้น ซาโต้สามารถขออะไรก็ได้อย่างหนึ่งนะครับ ติดตัวไปด้วย และแล้วซาโต้คาซุมะของเรานะครับ ก็ได้เล่นพิเรนนะครับ ได้ขอให้เทพธิดาสาวน้อยผมสีฟ้าของเรานะครับ นามว่าควา ติดตามเขาไปยังในโลกนั้นด้วย ความป่วนกวนฮาในโลกใหม่นะครับ จะมีอะไรบ้างติดตามเนื้อเรื่องเต็มได้ในโคโนซุบะ อันดับที่สาม Overlord หรือชื่อไทยนะครับ Overlord จอมมารพิชิตโลก อนิเมะเรื่องนี้นะครับ เป็นอนิเมะแนวเกมเลยครับผม ประมาณว่าติดอยู่ในเกมเลยนั่นแหละครับ เป็นเรื่องราวของเกมเมอร์นะครับ ผู้คลั่งไคล้แนวเกม อาร์ พี จี ออนไลน์คนหนึ่งครับ หลังจากที่เขาและเพื่อนๆได้ร่วมกันสร้างความยิ่งใหญ่ในโลกเกมออนไลน์เป็นเวลา สิบสอง ปีนะครับ เกมที่ครั้งหนึ่งเคยโด่งดังก็ถึงคราวต้องปิดเซิร์ฟเวอร์ลงครับผม เขาจึงกลับมาออนไลน์ยังโลกเสมือนเพื่อรำลึกความหลังนะครับ กับเหล่ามรดกความทรงจำที่ทุกคนร่วมสร้างกันมานะครับ เป็นครั้งสุดท้าย แต่แล้วเมื่อเซิร์ฟเวอร์ถูกปิดตัวลงครับผม สิ่งที่ไม่คาดคิดกลับเกิดขึ้น แทนที่จะถูกตัดการเชื่อมต่อออกจากเซิร์ฟเวอร์ครับผม เขา ดันหลุดเข้าไปเป็นตัวละครของจอมมาร ที่เขาเล่นนะครับ นามว่าโมมันกะ เป็นถึงหัวหน้ากิลด์ผู้ครอบครองมหาสุสานแห่งชาลิก ซึ่งเป็นฐานที่มั่นที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้นะครับ และในเวลานั้นสิ่งผิดปกติบางอย่างได้เกิดขึ้นครับ เมื่อเหล่า เอ็น พี ซี ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกตั้งโปรแกรมไว้ครับผม กลับมีความรู้สึกนึกคิดและมีชีวิตเป็นของตัวเองขึ้นมา เนื้อเรื่องนะครับจะดำเนินไปในทางทิศทางไหนนะครับ ก็ติดตามกันได้เลยนะครับ ในเรื่อง Overlord ครับ บอกเลยครับผม เรื่องนี้สนุกจริงๆครับ สำหรับสายเกมเมอร์ทุกๆท่าน อันดับที่สอง Log Horizon หรือชื่อไทย บันทึกเส้นขอบฟ้า อนิเมะเรื่องนี้นะครับ เป็นอนิเมะแนวเกมอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับผมที่ผมชอบมากๆเลย ก็เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับ ชื่อว่าชิโรเอะ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้โชคร้ายนะครับ ทั้งหมดคนญี่ปุ่น สามหมื่น คนครับ และคนทั่วโลกอีกหลักแสน ที่ติดอยู่ภายในเกมนะครับ ชิโรเอะเล่นเกมนี้มาตั้งแต่มัธยมต้นนะครับ รวม แปด ปี เขารู้รายละเอียดของเกมนะครับ ส่วนใหญ่เลยเป็นอย่างดี บุคลิกของเขาเป็นคนไม่ค่อยคบสังคมเท่าไหร่ครับ จึงไม่ค่อยชินกับโลกที่ต้องพบปะผู้คนซึ่งๆหน้า แต่ในการที่จะดำเนินชีวิตรอดในโลกนี้นั้นนะครับ เขาที่ซึ่งเป็นหัวหน้าปาร์ตี้ต้องหาทางทำอะไรสักอย่างครับ ใครที่ชอบแนวเพกฉลาดแกมโกงโฉดโฉดนะครับผม หาดูกันได้เลยนะครับ ในเรื่อง Log Horizon ผมบอกเลยครับ เรื่องนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวังเลยนะครับผม สำหรับคนที่ชอบดูอนิเมะแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เออ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผม ผมว่าอนิเมะเรื่องนี้นะครับ ต้องมีอะไรกับแว่นแน่ๆเลยครับ แว่นนี่แสดงถึงความโฉดของตัวละครนั้นๆหรือเปล่าครับ พระเอกของเราก็ใส่แว่นนะครับ แล้วก็ตัวละครหลายๆตัวก็ใส่แว่นเช่นเดียวกัน ก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็ลองไปหาดูกันได้นะครับผมและแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่ง Sword Art Online หรือชื่อไทย ผมค้นหาในเน็ตไม่มีนะ <laughs> อนิเมะเรื่องนี้นะครับผมเป็นอนิเมะแนวเกมที่ส่วนตัวผมชอบมากๆเลยครับ ผมเลยจัดอันดับให้เรื่องนี้เป็นอันดับที่หนึ่งเลยครับผมในดวงใจแล้วก็ผมว่านะ หลายๆคนก็คงชอบเรื่องนี้เหมือนกันนั่นแหละในเนื้อเรื่องนะครับ กล่าวถึงเกมดังนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันทั่ว ซึ่งวันแรกของการเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการของเกมนี้นะครับ ได้มีผู้เล่นที่ต้องการเล่นเกมนี้นะครับ มากมายเลยทีเดียวครับ ถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ของเกมออนไลน์แห่งอนาคตเลยนะครับผม ผู้เล่นได้ทำการล็อกอินมากถึง สองหมื่น user ในระยะเวลาเพียงสั้นๆนะครับแต่เวลาต่อมาปราสาทลอยฟ้าสีดำแห่งนี้นะครับ ได้กลายเป็นดั่งคุกครับ กักขังอิสรภาพผู้เล่นเอาไว้ ในเกมที่ความตายไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ ซึ่งถ้าภายในเกมคุณเสียชีวิต ในความเป็นจริงคุณก็จะเสียชีวิตเช่นกันครับผม สองหมื่น ผู้เล่นที่หลงเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับ ต่างแตกตื่นกันทั่วหน้าในเมื่อปุ่มล็อกเอาท์ภายในเกมได้หายไป ในทางเดียวที่คุณสามารถจะมีชีวิตรอดแล้วออกจากเกมนี้ได้นะครับผม คือการเคลียร์เกมครับ ในเวลาเดียวกันครับ เด็กหนุ่มนามว่าคิริโตะ หรือว่าคิริงายะคาซึโตะครับผม พยายามทุกๆวิถีทางครับ เพื่อเอาชนะโลกใบนี้แล้วหาทางออกไปให้ได้ เขาเริ่มที่จะเก็บเลเวลโดยใช้ความรู้ครั้งก่อนที่เขาเคยเล่นในเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนะครับ ทำให้ฝีมือของเขาพัฒนาไปได้ไวกว่าผู้เล่นคนอื่นๆ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ คิริโตะและผู้เล่นมากกว่า สองหมื่น ชีวิต จะรอดออกไปได้หรือไม่ติดตามกันได้นะครับผม ในเรื่อง Sword Art Online เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ ห้า เรื่องอนิเมะที่ผมแนะนำไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจเรื่องไหนก็ไปหาดูกันได้นะครับผม แล้วก็ผมฝากไว้อย่างนึงนะครับ สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นคลิปแนะนำอนิเมะเกี่ยวกับแนวไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาด้านล่างเลยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์และน่าจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับ <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับ